สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้อะ ยามเช้าบรรยากาศตอนเช้า หลังจากที่ว่าเราแสดงแล้วมื้อนี้คนก็หลายหลายพะนะ บัดนี้ เอ่อ มื้อนี้ว่างค่ะพี่ มื้อนี้ว่าง มีงานมื้ออื่นคำชะโนด แล้วก็ เราก็สิพัก พักไป อ่า จนว่าฮอดสิ้นเดือนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ตอนนี้แม่สุภาพก็เลย อ่า มาคุยเบิ่งบรรยากาศตอนเช้าก่อน ว่าประมาณใดเนาะค่ะ ดูบรรยากาศตอนเช้า นี่ค่ะ สระน้ำตอนเช้า เล่นอยู่ข้างสระน้ำ อันนี้มันเป็นอิหยัง มันเป็นนั่น มันเป็นสระติ เป็นห้วย เป็นคลองบ่ เป็นห้วยบ่
น้ำมันนั่นสาเขา
หนองสาหนองสา
เด็กน้อยตายมันสองสามมื้อ เด็กขวบมันเตะบอลอยู่นี่ล่ะโดดลงไปบัดมันเป็นนั่น
เออ
มันเป็นบันไดลงข้างล่างลง ไปอยู่ในหันเด็กน้อยมากันแล่นเดินแม่บัดนี้ตัวสิมาฮอด เพราะว่าแม่ก็พอมาหา
พ่อใหญ่ลีเจ้าเมียตอนไหน
จักหน้อยนี่ล่ะ
เออ
เคลียร์เงินเคลียร์คำแล้วก็สิ เข้าบ้านแล้วก็สิไปพุ่นละไปโรงพยาบาลส่องพ่อใหญ่
อืมอืมอืม
ไปฮอดพุ่นละอาบน้ำแล้วโทรหาเก๋ล่ะเก๋ไปข้างนอก
นี่ค่ะพี่นาง พี่น้องบรรยากาศตอนเช้า หลังจากที่เราแสดงแล้ว
คือเฮาก็สิ
แจ้งพอดี มื้อคืนคือว่าคนหลายค่ะ
งานวิก สังเกตกับหัวคำแต่มาปูสาดจะไปคิดว่าคนสิหน่อย ธรรมดางานวิกมวยมันมาปูสาดดอก
เนาะ
สาดเต็มไม่หมดปานงานผมประเวทงานฟรีเนาะว่าเอา
โอ
ปูสาดปานงานฟรีเขาได้ว่าอยู่ว่านี่
้ บ่
อืมสาดทางนี้เต็มไปเบิดเลย
ติ แสดงว่าคนหลายอยู่แม่นบ่เมื่อคืน
หลาย
ป๊าด บ่ธรรมดาแม่นบ่
บัตรละร้อยเศร้า
บัตรละร้อยยี่สิบพู้นติ
ครับ
ป๊าด
ไม่ช่วยอีกแล้วไม่ช่วย
ลาบเละบ่
ปอกเก่ง
ป๊าด ไม่ธรรมดาแม่นบ่ หลังจากมื้อนี้เราก็พักอีกมื้อหนึ่ง
เพราะฉะนั้นเขาว่างวันที่ยี่สิบห้าเราไปเฝ้าเอาเลยสิเนาะเอาสองสามโมงนี่แหละวันที่ยี่สิบห้านี่ธรรมดาเขาบ่มีงานนี่มื้อนี้
แล้วก็มื้อ มื้อ มื้อ มื้อนี้ว่าง
มื้อนี้ว่างอยู่แต่ว่าว่างเป็นบางบางส่วนบางส่วนก็มีคือเขาไปงานนี่ยังล่ะงานวันเกิดผู้ใหญ่บ้านที่จ้างงานเฮาไหมอยู่บ้านบ้านน้องกอกนะผู้ใหญ่บ้านต้นแต่พอดีไปเรียนอยู่หันรุ่นนึงก็สิไปไปอันนี่ยังก่อนไปอันคำชะโนดเรื่องคำชะโนดนะ
อ๋อ มื้ออื่นเต็มวงคำชะโนด
เงินเต็มวงอยู่คำชะโนด
แต่ว่าบ่แจ้ง
บ่แกล้งครับ
เขาเจ้าเอาไปแก้บน เจ้าจ้างไปแก้บนแม่นบ่
ถ้าเล่นตะเวนมันก็ซ้ำแกล้งนี่มาไล่เบิ่งหรอมาไล่เฉลี่ยชั่วโมงเลยครับถือถือกับแกล้งมาดิ
อ
เพราะว่าเขาเล่นตะเวนเนี่ย
ืม อืม
เล่นก่อนเวลาสามทุ่มเขาเล่นตะเวนถึงหัวค่ำเนี่ยแต่ย้อนเวลาไปอีกมันก็ซ้ำกันกับแกล้งละ
เอาไปเอามาก็ ช่วงไปกรุงเทพก็เลยเราก็มางานว่างเราก็สิบ่ทันได้ไปเนาะ
บ่ทันได้ไปดอก
เออ
<coughs> มัน <coughs>
แล้วจั่งค่อยมาคุยกันเนาะ
จังว่ากัน
เออ ๆ ๆ ๆ มื้อนี้ก็สิไป อ่า ไปเยี่ยม อ่า คุณพ่อสงกรานต์
แม่นเป็นพ่อใหญ่
เอา ทุกคนก็ให้กำลังใจคุณพ่อสงกรานต์หมดนั่นล่ะ
ที่ที่พยายามพ่อใหญ่อยู่โรงพยาบาล
ช่วยเป็นกำลังใจให้คุณพ่อเด้อค่ะเด้อ
โอ้ทั่วเทศทั่วโลกล่ะ
ค่ะ
ที่เมืองนอกก็คักพี่น้องอยู่ทางเมืองนอกก็เลยโอ้มาคุมื้อ
ค่ะ
ให้กำลังใจทุกมื้อ
อันนี้เลาก็เป็นพ่อบ้านพ่อเรือนเนาะ
โอ้เราบ่เป็นคนวงที่กวนธรรมดาเนาะในวงการเนาะ
จ้ะ
ก็บอดวงการหลายวงการนี่แล้ว
ค่ะ เอาให้เลาส่วงเลาเซาให้เลาอยู่ดีมีแรง
อืม
ได้ออกมาจาก อ่า โรงบาลให้ได้มาผูกข้อต่อแขนเนาะ
งาน
อืม ๆ ๆ ๆ ให้กำลังใจคุณพ่อด้วยค่ะ เอา งานก็คือว่างานของเราก็ไปเรื่อยเรื่อย
ไปเรื่อยๆ
งานที่รับไว้ก็ไปเรื่อยเรื่อยเนาะ
ไปเรื่อยๆ
มันก็คือว่าหั้นล่ะ
งานก็เบิ่งมือต่อมือเอา
ค่ะ เดี๋ยวนี้เราก็บอกบ่ทันได้ว่างานต่อหน้านี่สิมื้อใด แล้วสิมีมื้อใดวันใด
มื้อไหนก็เอามือต่อมือ
สิได้รำสิได้
ก็ติดตาม
อ่า เล่นตวง ช่วงใด มื้อใดเนาะ
ติดตามมือต่อมือในนี่ล่ะตามช่องมือช่องดอก
แม่น แม่น แม่น
ช่องเขามันหลาย
อืม
ตามเพจของสาวน้อย
โปรดติดตามตอนต่อไป ลางเที่ยพี่น้องก็มาถามเดะว่า
อืม
เออ ช่วงสงกรานต์นี่เราสิไปเล่นกรุงเทพบ่
อืม
เราสิไปเล่นหม้องใด
อยู่ข้างอยู่ข้างพ้นไอ้ปอก็อยู่นั่นแหละเอ้ไอ้ปอไปนั่นนั่นนั่นไปด้วยกันไปพร้อมกันเลย
เราก็การันตีตอบบ่ทันได้แม่นบ่
งาน
ตอบบ่ทันได้ว่างานเรานี่มีมื้อใด เดือน
งาน
เมษาก็ดาย จักเพิ่นสิให้เล่นส่ำใดแม่นบ่
เมษา แต่ว่าที่แน่ๆนี่ก็คือสิ้นเดือนนี่สองสามอยู่เมืองเลย
โอ้ เมืองเลยก็ได้ไปอีก
ครับสองสามนี่ล่ะ
อืม
อยู่เมืองเลยทั้งสองทั้งสองมือเลย
อ๋อ จั่งซั้นดอกว่าติ
แม่นก็เอา
เป็นงานหยังงานเจ้าภาพบ่
งานเจ้าภาพผู้นั้นเนี่ยคนที่ถือเลขลอตเตอรี่อีหยังหลายๆนั่นแหม
โอ้ ถูกลอตเตอรี่อันน้องอันนีน่านั่นติ
น้องน้องนี่น่ะขี่รถตำรถเล่านั่นแหม
โอ
ไปพักกินข้าวเฮียน้เล่านั่นแหม
ติ
หั่นล่ะเราถือลอตเตอรี่แล้วจ้างไว้
อ๋อ
แล้วเอาเงินมาแจกอยู่วงเฮาว่าเฮาเปิดวงปิดวงกันน่ะ
อืมเอ้ามื้อคืนก็คือว่ามีคนมาแจกเงิน
นักแจกพอบ่หูเมียแล้ว แจกหยังบ่ได้นำเขาดอกนอนตะเวน
เอาคืนก็ว่ามีคนมาแจกเงินอยู่เดะล่ะ
แจกหยังบ่ได้นำเขาดอก
คือว่าอั่น welcome welcome ทางใดมาแจกมื้อคืนนี่
เนี่ย
บ่ธรรมดาพี่น้อง บรรยากาศตอนเช้า เวทีเก็บเวทีบ่ทันแล้ว อันนี้ก็เป็นตาเล็ดตนเด้เนาะซุมเวทีเนาะ
แม่น
เทื่อสิแล้วเนาะบ่ธรรมดาใช้เวลาสามชั่วโมงแล้วบ่
ก็สิแล้ว นี่ล่ะ หมู่อยู่เบื้องหลัง
เขาเรียกคนที่อยู่เบื้องหลัง
เฮ็ดให้เฮ็ดให้ สร้างงานให้ขึ้นว่ามันคนขึ้นไปอยู่เทิงหั้นได้แสดงได้ก็ญ้อนมันนี่ล่ะ
มันก็ ต้องร่วมด้วยช่วยกันเนาะอืม
เอ้าก็จังว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องประกอบกันตั่วเนาะ
ทุกแผนก
ทุกแผนกก็ต้องมีหน้าที่ไผหน้าที่มัน
เออ ต้องอ่าต้องร่วมด้วยช่วยกันสามัคคีกัน คือพลังสามัคคีคือพลัง
เออ
คันบ่ร่วมพลังกันมันก็บ่เป็นเป็นงานไปได้ ทุกแผนกทุกตำแหน่งก็คือสำคัญหมดนั่นล่ะมันจั่งสิเป็นวงไปได้
สำคัญ สำคัญหมดทุก
ค่ะแม่นขาดอันหนึ่งก็บ่ได้ขาดแนวหนึ่งก็บ่ได้
ต่างคนต่างมีหน้าที่ของไผมันแบ่งกันไป
อืม แม่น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  เพื่อสิเป็นวงไปบ่ธรรมดา
รับผิดชอบไปเพียงแต่ว่าลูกชายเจ้ารับผิดชอบยังไง
บ่บ่เว้านำบ่เว้าแล้วก็บ่ถ่ายบ่
บ่ว่าเลย เจ้
จบ
แม่อืมเออ
เออ บ่ให้เข้าพร้อมบ่ให้มาเข้ากล้องพร้อม
เจ้
เออ
นี่ก็ตัดก็แต่ตัด
ว้ายตัดออกจาก
กองมรดก
เออ
<laughs>
เพราะว่าคนหลงตัวเองเนาะ
เออ เออเออ เออ
บ่ไปเว้านำดอกคนหลงตัวเอง
เจ้
ใช่
ลูกชายเจ้าคือเอาไปปั้นจน
เออ ปั้นจนว่า
นะ
อืม
ปั้นจนรอ
ปั้นจนว่าพอแรง
อืม
บ่ไปถ่ายบ่ไปเว้าบ่ไปหยังเลย
อ่า
เศร้า
นอนนอนจะมีอยู่
ไผล่ะสิได้นอน แต่เราก็บ่ได้นอนเดะนอนบ่หลับอะ
พ่อใหญ่แหลมยูทูบเบอร์เฒ่าที่สุดในโลกอันนั้นคอนไว้เฒ่าที่สุดในโลก
คอนวอยแขกบ่
เออนี่ อันนั้นยูทูบเบอร์เฒ่าที่สุดในโลก อันนี้คอนไว้เฒ่าที่สุดในโลกอยู่ทุกวงในเมืองไทยนี่
อันนี้คอนวอยเฒ่า <laughs>
ในประเทศไทยนี่อยู่ทุกวงนี่
เขาเอิ้น เขาเอิ้นว่าพ่อใหญ่สีเทา
พ่อใหญ่ที่เฒ่าคำวาดวงการนี่
สีเทาเสาธง
เออ ไม่เราสิอยู่ทุกวง <laughs> นี่
เราต้องดูเนี่ย เวลาเวลาเราเราพูดเราต้องดูก่อน <laughs> ประมาณใด ผู้ใหญ่บ้านเป็นไหนผู้ใหญ่บ้านถือเขาแฮกอัน
เอาแล้วแล้วเฮ็ด
ได้ไปบุ
แล้วปลดได้ไป
พูดได้ไปบุนี่ ถูกเขาแฮกถือเขาแฮกอันนี้
ไปเฮ็ดไปเฮ็ดได้
แฮกซ่องแฮกเฟซเพิ่น
ไปเฮ็ดเฮ็ดได้ถึงเฮ็ด
จักแล้ว จักว่าจังใดแล้ว เพิ่นก็จมอยู่วางหงุดหงิด
เนี่ยเอ้า
ถ่ายทำไม่ได้ถ่าย
คนคนเคยเฮ็ดตื่นขึ้นมาเนาะ
ไล่สดเออไล่สดบ่ได้นะ
เฮ็ดหยังก็บ่ได้แนวเนาะ
อืมก็หงุดหงิดตัวคน อารมณ์ฉุนเฉียวหันตัวคนเคยอ่ะ
เอาให้แล้ว
ไปเว้ากับพี่กับน้องบ่ได้เว้าเนาะ มันก็ซีเรียสตัว
เอาเคยเฮ็ดเคยได้เฮ็ดมามัน
แม่น
คุณเขารถจะออกไปแล้วเด้อ
เดี๋ยวไปทางพุ่น
มาว่าบ่ถึงบ่ได้ไปถึง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะ
ไปแล้วค่ะ
จ้า
เจอกันที่บ้านค่ะ
ค่ะเอาลุงตู่ไปแล้วลุงตู่
ครับผมครับผมเดินทางปลอดภัยครับ
จ้าจ้า ไปแล้วค่ะพี่น้อง ถึงเมื่อบ้านแล้วเด้อ อันนี้ไปดูหน้าหน้าเวที ดูด้านหน้าเวทีนะคะ แผนกคอนวอย ยายกร กรกับพ่อใหญ่นาย เอาแม่สุภาพกะคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้เด้อค่ะ เดี๋ยวอ่าคุณแม่สุภาพขึ้นรถกลับบ้านแล้วค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าจังว่ากันใหม่ เอาฝากพี่ฝากน้องเบิ่งแล้วกะ อย่าอยู่ซื่อๆให้กดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด ซับสไครบ์ อ่าใบบักกูดให้คุณแม่สุภาพนำ ให้คุณแม่สุภาพ โพดโพบักโม่บักแตงจวดจาดฟาดบึ้มพันนะ ไปก่อนเด้อค่ะเด้อขอบคุณค่ะสวัสดีจ้าบ๊ายบาย